โอเคโอเคโอเค
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไอ้ฟุกแม่งมง
พวกนี้มาใหม่
มีพันท้ายสไนไหมพวกนั้น
มีเก็บเสียงพันท้ายสไนไม่มี มีกระสุนมาเปล่า นี่
โอ้แม่งไปไม่ทัน
ขอดูชุดแฟชั่นหน่อย
ลงไปคนเดียวด้วยประเด็น
หมวกหมวกแตก
ผมต้องการยา
ไปกูว่าตายเลย
หมวกสองสวยกระเป๋าสาม
มันมาทันละ มันจองทันละ มันยึดละ
ยา
มีเก็บเสียงสไนมีพันท้ายสไนมีเก็บเสียงเอโอ้คนนี้มีหมดทุกอย่างเลย
เนี่ยของ โอเคสวย
โอเคผมขอไป
พันท้าย
ซุ่มโดดอย่าเพิ่ง
มาทำมา ไปคนละฝั่ง
อุ้ยไอ้
เป็นเดือดเลย
คนนี้น่าอยู่ที่เดิม
ว่าจะพีคแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เสียงตีนแม่งรอบหูเลยไอ้เหี้ยวงโคจรสุริยจักรไอ้สัส
ขึ้นรถแล้ว
ให้เตรียมสอยเลยมะ
อย่าอย่าอย่า
อีโค
อย่าอย่าเพิ่งเปิดตำแหน่ง
อีโคเหรอ
ไม่ดีไม่ดี
ไอ้ข้อ
อีโคอีโคอีโค
อีข้ออีข้อ
อีโคอีโคอีโค
วงมันเริ่มเล็กแล้วเก็บเสียงไม่ได้ช่วยอะไรเลย
you
พอช่วยได้ นิดนึง
need skin
สองคนมั้งตรงนี้ ไม่แน่ใจส่วนอีกคนผมไม่รู้อยู่ไหนเหลือห้าคนใช่ไหมตอนนี้
มันต้องการ
สามสาม
ทุกคนเลยเว้ย
อุ้ย
อะไรครับนี่
กูเป็นของกูแบบเป็นเจ้าสัวไงไอ้เหี้ย
ผมว่า เราขยับ
ที่ผมบอกว่าสามนี่คือหักเราแล้วนะ
ขยับ เฮ้ย
เพื่ออะไรอ่ะไอ้เหี้ยทุกคนทำเพื่ออะไร
แอบ ตามผมมาตามผมมา
โอ้โอ้โอ้
ไม่มี C4 มีระเบิดสองลูกสโมกหนึ่งแฟดหนึ่ง
ทำไมถึงมา
มีรถมา
ขึ้นเขาได้ก็ได้เปรียบแล้ว
รถตรงนี้
สวย รู้ข้อมูล
ขอแอบ
มันต้องเสริม
ไม่ผมเห็นมัน
จอด
รอเหี้ยอะไรล่ะ
คนตรงนี้อุ้ย
ได้
ดีตรงมันเห็นเราเห็นเราไม่เห็น ตรงนี้ไม่ดีเลยกลับไปที่หมู่บ้านกลับไป
ตรงที่คุณมา
เออ
ที่หมู่บ้าน
What the heck
เดี๋ยวผมขอ cover
On the right there
โอ้
เดี๋ยวผมขอไอ้นี่ตรงนี้ก่อน
หัวไม่ทัน
นี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหม
มันอยู่บนภูเขา
มันโลกปุ๊กมันโลกไอ้เหี้ยโลกจัดเลย
จัดการให้ได้อยู่เอาไหม
เอาถ้ายิงได้เอาเลย
แบบเมาส์สายอะ เล่นแบบเมาส์สายอะ
โอเค
เมาส์สั่นอะมึงดูเลย
ขอให้มันอยู่นิ่งๆแป๊บนึงอ่ะมันขยับไม่หยุดเลยจริงๆตัวเนี้ย
เหมือนใครคนหนึ่งเลยมาวิก
ตรงนี้มีคนหนึ่งตรงที่มา
ไม่ดิแคสเป็นวีนใช่เลยนะ
สองคนเลย เอาไงตรงนี้สองคนเหลืออีกคนนึงอะ
มือสั่น
ระวังมันตลบหลังเรา
ฮะ
อ้าวอ้าว
สวยสวยสวย
อ้าว
เมาส์มันสาย
สวยสวย
อ้าว
เหี้ยมันแบบ
มันเริ่มลกแล้วมันเริ่มลกแล้ว
มันยิง มันยิงคนอีกที่อยู่อีกฟากหนึ่ง
มันไปซ้ายละตายไอ้เหี้ยนี่ตายละไอ้เหี้ยนี่ตายถึงฆาตชะตาแบบถึงฆาตอะ
เหลือสอง
เอา2 ต่อ 2แล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยชะตาแบบ
อ้าวอ้าว
ใช่
เพื่ออะไรอะ
มันติ
อ๋อมัน
มันแต่
เฮ้ย
อยู่นี่มันอยู่
ติดด้วย
ได้
หลังหินนี่อยู่หลังหิน
โอเคขอบคุณสำหรับข้อมูลช่วยได้เยอะเลย
ได้แหละ
กูก็คิดแต่ว่ามึงจะสะบัดเร็ว
ผมดูแป๊บว่ากี่ตัว ตัวเดียว
It's okay, it's okay. Not serious, not serious, not serious.
เห็นขยับ แล้ว แต่ผมยิงไม่ได้มันอยู่หลังใบไม้
ข้างในซี
Enjoy and
คำถามคืออีกตัวอยู่ไหนอ่ะอยู่หินเนี้ยนะหินนี้หินนี้แล้วหินนี้
enjoy. Request what?
ทั้งคู่ใช่ไหม
ผมจะบินสูงๆ
เชลิฟมันเชลิฟ
อ่า
อ๋อไม่ใช่เพื่อนเดียวไม่น่าใช่เพื่อนมั้ง
มันบอกว่าอะไร
ต้องไปเชลิฟเออ
Sheriff
เออ
เพื่อนกันปะ เอาวงไปหามัน
ไม่รู้อ่ะ
ไปเราขึ้นไป
ไม่น่า save นะไอ้เหี้ย save ทำไมวะ
บุกฟูไปเลย เซฟไปก็ไร้ประโยชน์อะ
เอาหยิบ spike มาเดี๋ยวกูจะรัดละ
ได้เลยเอาเลย
เต้นมากเลย
ยังอยู่ยังอยู่
ได้แล้ว
ผมชาร์จนะ
ลึกอยู่ลึก
ผมจะ move on เข้าไปนิดนึง
กูไม่ทำเหี้ยอะไรเลยกูจะตายละ
ผมต้องลงให้ได้อีกคนนึง
ไอ้คนเนี้ยขว้างระเบิดเข้าไปได้เลยเอ้ยอีกคนนึงมันรู้ตำแหน่งผม
อ๋อไอคนอยู่นี่คนอยู่นี่อีกคนอยู่นี่ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมขึ้นที่สูงปลอดภัยใช่ไหม
ใช่ใช่ หลบหลังหินตรงนั้นก็ได้หินข้างหน้าคุณเราหลบเลย
สนุกอยู่
กูไม่เห็นมันเหรอวะหรือว่าไงวะ
แต่ว่ามุมมันสูงไปอะ
ผมชาร์จได้ตรงนี้นะผมโชว์เลย
เออ มันโดนด่าแล้วมันแพนอะไร
นี้ถ้าตอนนี้มีโอกาส
เออ
ถามหน่อยเถอะมันจะอยู่
แตกผม
ชาร์จดีไหมชาร์จดีไหม
ข้างล่างอ่ะมันจะมีอะไรบ้างให้ผมแผ่นนะเออ
แนะนำว่าอย่าเพิ่งชาร์จ
เลข เลขแผ่นสาม <laughs> ไอ้ฟุกเอ้ยโดนด่าแล้ว
ถ้าชาร์จต้องชาร์จคู่อ่ะอันนี้เห็นคนหนึ่งละ
เออเป็นไรหรอก
มันก็ผมก็ไม่ได้แคร์อยู่แล้ว
น็อกน็อกน็อก
สวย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 
ไอ้เหี้ยถ้าไปดูประวัติกูวันนี้นะแบบกูจะเล่นเหี้ยมากเลยวันนี้ไม่อยากจับบาโล
ตัวสุดท้ายตรงเนี้ยสุด
เห็นละเห็นละ
ผมจะเข้า
ถามหน่อยถ้าไม่อยากให้
ไปการล็อก
กูเห็นประวัติกูแล้วกูสมเพชไม่ไหวเลยลือ
แพนอ่ะ
ปาระเบิด
หน้า
คือผมให้
ได้เลย
แบบอยู่ท้าย
ผมแพน
ระเบิดเลย
ตารางอ่ะ
เออนั่นคือผมคนสงสัยคือไม่ผมให้ผมแพนถามหน่อยแพนไอ้ข้างล่างมันคืออะไร
ผมต้องรีบ move on อีกแล้ว
มันมีที่
ฮะ
เอาหินข้างหน้า
มันอยู่หินอีกก้อนหนึ่ง
ช่างแม่มัน
นั่นแหละได้ก้อนนั้นแหละ ชาร์จเลยชาร์จ
นี่สวย เออ มีโดนก็มีใช้ไปกว่าครึ่ง <laughs> คนละกดอุ้มผมดิกดไม่กดอุ้มผมกด F 2ครั้งเออนั่นแหละ
คุณ
มึง
Meteor คือบอกตรงนะผมเผลอซ้ำศพเขาอะโดยไม่ตั้งใจอะ
ไปวัดทำไม
ไอคนเนี้ยนะ
ใช่ผมเผลอซ้ำศพ
เออ
อืม ไม่